แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรสวนลุงเจต ตั้งอยู่ ณ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดทับสอง หมู่ ห้า ตำบลพร่อน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เน้นกิจกรรมด้านการทำการเกษตรผสมผสาน ทั้งด้านเกษตร ประมง ปศุสัตว์ นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร คือการนำผลผลิตในชุมชน มาแปรรูปเป็นเครื่องแกง หรือพริกแกงชนิดต่างๆ และได้มีการรวมกลุ่มของเกษตรกร ในนามของวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรบ้านโคกยางโคกกูแว ส่งผลให้เกิดความเข้มแข็งของคนในชุมชนอย่างมั่นคงและยั่งยืน
สวัสดีครับ ผมลุงเจต หรือนายเจตจิตธรรม อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์เจ็ด หมู่ที่ห้า ตำบลพร่อน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส จากเกษตรกรทำเกษตรผสมผสาน มีคนมาดูงานและได้ส่งเข้าประกวดหลายๆอย่าง กลายเป็นเกษตรท่องเที่ยว ซึ่งได้พบปะผู้คนได้แลกเปลี่ยนความคิด แม้แต่ยุคโควิด ก็ยังมาทำ มีคนมาดูแลมาช่วยกันทำงาน สุดท้ายก็ได้ทำเครื่องแกง ขายให้กับพี่น้องชาวนราธิวาสและก็ที่อื่นๆ แหล่งท่องเที่ยวเราก็สามารถได้มีความรู้ในเรื่องการเกษตร ทฤษฎีใหม่หรือว่าเกษตรผสมผสาน หรือว่าเกษตรท่องเที่ยวทุกอย่างก็คล้ายกันหมด ขอให้เรามีแหล่งอาหาร สุดท้ายก็คือต้องการ มนุษย์เรา ไม่มีอะไรมาก สุดท้ายเราก็ต้องการอาหาร เช้าเที่ยง เย็น หรือบางคน <laughs> กินแค่ หนึ่งมื้อหรือว่าสองมื้อ เพราะฉะนั้น ปัจจัยสำคัญ ที่เราจะอยู่ได้ที่สุด ก็เหมือนกับที่ว่าปัจจัยสี่ แต่เรื่องอาหารเป็นเรื่องใหญ่ ที่ทำให้ร่างกายของเราสามารถอยู่ได้ ทุกวันนี้ เกษตรผสมผสานหรือเกษตรการท่องเที่ยว ก็สร้างเสริมสร้างความรู้ให้กับ ชาวบ้านให้กับผู้คน ส่วนใหญ่ ชาวบ้านดั้งเดิมจะ เอาแต่เกษตรเชิงเดี่ยวเป็นส่วนใหญ่ก็ให้ได้เงินมา แต่ว่าถ้ามองให้ลึกซึ้ง การทำเกษตรผสานผสมผสาน จะสร้าง และก็เกิดการท่องเที่ยว จะสร้างความสุข ให้กับพวกเราอย่างมากมาย ถ้าเรา นึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเข้าใจ บทบาทเข้าใจ เกษตร ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ชีวิตเราจะมีความสุขอย่างมากครับ ขอสวัสดีครับ